สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนอิชิอิตอบประเด็นเดินเข้าห้องทันทีไม่ได้อยู่ขอบคุณแฟนบอลหลังเกมมาเลเซีย มาซาอิชิอิครับกุนซือทีมชาติไทยได้ตอบประเด็นที่แยกตัวออกมาแล้วเดินกลับเข้าที่ห้องแต่งตัวทันทีโดยไม่ได้อยู่ขอบคุณแฟนบอลหลังจบเกมอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 ที่ชนะมาเลเซีย 1-0 ณ สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ก่อนเกมแข่งขันเราเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วการไปขอบคุณแฟนบอลโดยใช้เวลาสั้นๆเพราะเราต้องกลับมาเตรียมทีมเพื่อพักผ่อนแล้วต้องเดินทางกันต่อไปในวันต่อไป แต่ที่ผมเดินกลับมาเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถทำแบบนั้นได้เลยแยกตัวออกมาที่ห้องผมรู้สึกว่าในหน้าที่ทำงานกับทีมอยากทำให้สภาพร่างกายของนักบอลมีร่างกายที่พร้อมที่สุด วิธีคิดอาจไม่เหมือนกันต้องมีการเดินทางต่ออยากให้พักผ่อนวันนี้ที่เราชนะได้เพราะมีแฟนบอลมาเชียร์ขอบคุณแฟนบอลมากๆสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับมาซาดะอิชิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคนิวเจนบุกเยือนถิ่นทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งณสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์ครั้งล่าสุดที่พบกันนะคือการแข่งขันฟุตบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ความรู้สึกแฟนบอลมาเลเซียเดือดหลังบุกพ่ายทีมชาติไทยอย่างสุดช็อกณสนามราชมังคลากีฬาสถาน รักษาฟอร์มเก่งเฉือนชนะเสือเหลืองนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราในการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ รายการถ้วยใหญ่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่งผลให้ทัพช้างศึกของเราของอิชิอิคว้าชัยชนะ2นัดรวดวันนี้มาดูความรู้สึกแฟนบอลมาเลเซียเดือดกันหน่อยหลังบุกมาพ่ายทีมชาติไทยอย่างสุดช็อกณสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ มันซอกตรงไหนครับไทยเก่งกว่าหลาย เริ่มต้นที่คอมเมนต์ที่1ฉันคิดว่าเกมนี้เราอยู่ในระดับเดียวกันกับไทยนะ คอมเมนต์ต่อไปเห็นได้ชัดเจนว่าไทยเจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก คอมเมนต์ต่อมาน่าจะได้แต้มแต่ก็อยากมอบให้กับทุกคนในไทย คอมเมนต์ต่อไปความพ่ายแพ้เพราะผู้รักษาประตูบนเหนียว คอมเมนต์ต่อมาเราชนะได้ถ้าเราสู้ไทยกลับ คอมเมนต์ต่อไปผู้รักษาประตูล้วนๆ คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นทุกคนทำได้ดีมากๆยกเว้นผู้รักษาประตูโง่โง่ คอมเมนต์ต่อไปพวกเรามีโอกาสชนะไทยได้ในเกมนี้แล้วนะแต่โชคไม่ดีเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมานั่นคือความโชคดีของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปผู้รักษาประตูระดับเดียวกันกับบวมบูชา คอมเมนต์ต่อไปโอนาอูนาน่าโอ้ย นาน่าน่ารัก เนื้อเพลงคอมเมนต์ต่อไป เกมดีมากแต่ผู้รักษาประตูเป็นต้นเหตุของความพ่ายแพ้ที่ไม่ควรเกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อไปหากเราไม่เสียประตูแบบนั้นเรามีโอกาสที่จะคว้าแต้มในเกมนี้ได้ ด่วนสื่อลูกหนังระดับโลกนะครับตัดเกรด1แข้งทีมชาติไทยเจ๋งสุดคว้าชัยเหนือเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซีย ความเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิรักษาฟอร์มเก่งเฉือนเอาชนะเสือเหลืองมาเลเซียในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 รายการถ้วยใหญ่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุค new gen ของมาซาดะอิชิอิคว้าชัยชนะ2นัดรวดล่าสุดนะครับสื่อด้านสถิติลูกหนังชื่อดังระดับโลกตัดเกรดให้สุพนัทเหมือนตาได้รับคะแนนสูงสุดเป็นอันดับที่1ของเกมนี้ ที่ทีมชาติไทยเฉือนชนะมาเลเซียที่สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยสุพนัทเหมือนตาได้รับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 8.2 คะแนนนะจ๊ะ โดยโปรแกรมนัดต่อไปนะครับอิชิอิจะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับไปเยือนถิ่นสิงคโปร์วันที่ 17 ธันวาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งณสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ประเทศสิงคโปร์นะจ๊ะ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนนะครับหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยเฉือนชนะเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซีย คอมเมนต์ที่ 1 การแข่งขันระหว่างไทยกับมาเลเซียเป็นเหมือนกับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในช่วงแรกส่วนการแข่งขันระหว่างเวียดนามกับอินโดนีเซียในวันพรุ่งนี้ก็คุ้มค่าแก่การชมเพื่อดูว่าทีมใดจะครองแชมป์ จากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาไทยเก่งแต่กับติมอร์เลสเตจากแฟนบอลกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปสุดยอดมากไทยสามารถรับมือกับทีมมาเลเซียที่แข็งแกร่งได้ในครึ่งแรกแม้ว่ามาเลเซียจะต้องขาดผู้เล่นตัวหลัก5คนก็ตามจากแฟนมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับมาเลเซียคอมเมนต์ต่อมาและนี่คือทีมไทยพวกเขาจะเก็บชัยชนะให้ได้ในที่สุด คอมเมนต์ต่อไปมาเลเซียเล่นได้ดีที่สุดแล้วแต่ทีมที่ดีกว่าคือไทย คอมเมนต์ต่อมาทั้งสองทีมเล่นเกมได้ดีมากดีกว่าเกมอินโด2เกมแรกที่ทำเอาไว้มาก คอมเมนต์ต่อมาโค้ชเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนและพวกเขาก็ไม่เคยเล่นร่วมกันเลยทำไมไม่ใช้ทุกคนเหมือนในนัดแรก คอมเมนต์ต่อไปนั่นเป็นเพียงแค่เทคนิคของโค้ชไทยเขากล้าที่จะเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมแรกถึง7คนสุดท้ายแล้วไทยก็คือผู้ชนะ คอมเมนต์ต่อไปสุดท้ายไทยก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์พบมาเลเซียบีจากแฟนบอลกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปไทยไม่มีอะไรเลยเมื่อพบกับมาเลเซียพวกเขาแข็งแกร่งเมื่อพบกับติมอร์ คอมเมนต์ต่อไปทีมชาติไทยน่าจะโชว์ฟอร์มและแท็กติกการเล่นที่ดีกว่านี้หน่อยบอกได้เลยพวกเขาจะคว้าแชมป์แน่นอนเคารพทั้งสองทีมจากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเป็นเรื่องยากมาเลเซียจะไปเก็บชัยชนะที่นั่น คอมเมนต์ต่อไปขอให้พวกคุณสู้ต่อไปมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปมาเลเซียต้องไปตัดสินกับสิงคโปร์ส่วนไทยนั้นโอกาสเข้ารอบสูง และคอมเมนต์สุดท้ายไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกทีมในการเผชิญหน้ากับไทยพวกเขามีนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีโค้ชที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย สรุปตารางคะแนนล่าสุดนะครับกลุ่ม A แมตช์หน้าชี้ชะตาแชมป์กลุ่มนะจ๊ะ รักษาฟอร์มแกร่งเฉือนเอาชนะเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซียการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 รายการถ้วยใหญ่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่งผลให้ทัพช้างศึก นิวเจนของอิชิอิคว้าชัยชนะ2นัดรวดเก็บ6แต้มเต็มรั้งอันดับที่1ของกลุ่มตามเท่าสิงคโปร์ที่รั้งอันดับที่2แต่ผลต่างประตูที่เสียตามมาด้วยอันดับที่3นะครับมาเลเซียที่มี4แต้มส่วนกัมพูชาโอนสัญชาติ3ทวีปรั้งอันดับที่4มี1แต้มและอันดับสุดท้ายติมอร์เลสเตที่ยังไม่มีแต้มสรุปผลงานล่าสุดของกลุ่ม A นะครับไทยแลนด์ปูน 6แต้มเต็มนะครับเท่ากับสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียอันดับที่3นะครับมี4แต้มกัมพูชามีแต้มเดียวติมอร์ยังไม่มีแต้มนะครับนัดต่อไปนะฮะทีมชาติไทยพบกับสิงคโปร์ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่15ธันวาคมนะครับ